ตามเหอะ รถถังเท่าเดิม เซตใหม่ Nation Progress ถูกจัดเรียงใหม่อยู่ใน ห้าสิบแปด เซต เงินจาก สอง ล้านขึ้นเป็น ยี่สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้านเลย ทองเท่าเดิม บี เอ็กซ์ พี ร้อย Save Stat ออ Cosmetic Save Golden Experience แล้วเนี่ยแสนแปด หมื่นโอ้โหหมื่นสี่นี่อัพไปเท่าไหร่วะเนี่ย เอชอจังเลย หกสิบเอ็ดล้านแปลงเป็นหนึ่งแสน วิวรีฟอร์ดอัปเดตไกด์ เออ นั่งดู setting ดีกว่า นั่งดู setting อ่ะ โอเค กราฟิก performance recommend quality manual draw distance ระยะการวาดมอง high post processing quality medium shadow quality effect quality detail quality อ๋อ อันนี้ก็ระยะการมองเอ้า draw ระยะการมอง object ความหนาแน่น อ๋อ นี่คือความชัดเจน render resolution frame rate หกสิบ ต่ำสุด สามสิบ ร้อยยี่สิบ เชี่ยร้อยแปดสิบ ว้าว <laughs> Display mode full screen Window mode ยู ไอ size ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ สองร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โห ใหญ่เบิ้ม เอช ดี Texture ไม่ปิด ถ้าเกิดว่าปิด เอช ดี Texture จะถูกนำออก แล้วถ้าเกิดว่าจะเอากลับมาก็โหลดใหม่ ออกออกไปแล้วกัน เกม Armor Highlight Classic Highlight ถ้าเปิด Classic ถ้าเกิดว่ามี Highlight ก็คือไม่ควรยิง ถ้าแบบเป็น Default ถ้ามันขึ้น Highlight คือให้ยิง ถ้าเห็นไอ้เกาะแดงๆแล้วพวกนั้นอะ Combinate ถ้ามีไฮไลท์ไม่ควรจะยิงในสีแดง และควรจะยิงเมื่อขึ้นสีเขียว เฮ้เออ Combinate น่าใช้ Movement Arrow Disable Skin for all Glass in Aiming Mode กลางๆ ไม่แบบไซส์ใหญ่สุดอ๋อ Color Blind Mode ปิด Range Finder Reverse Zoom หมายความว่าอะไรว่า Reverse Zoom Loader Timer Team List Reload Icon Ribbon Sound ลดซะหน่อย Control Mouse Sensitivity ลด แน่นอน Invert Zoom ไม่ Invert Vertical Mouse ไม่ Aiming Mode Automatic Zoom ไม่มีอะไร Aiming Mode ต้องปิด Movement Forward W S A A D S R ไฟล์คลิกซ้าย Auto Aim คลิกขวา Sniper Mode Shift การ Reload C Shell หนึ่งสองสาม Consumable สี่ห้าหก แค่นี้เหรอ โอเค ไม่มีอะไรเลย Order ไม่มี ทำไมหน้าโปรไฟล์ถึงเป็นไอ้รูปไอ้ตัวเนี่ย โอ้โห มันโหลดไม่เสร็จอ๋อ เออ เหมือนจัดเรียงดูง่ายขึ้นนะ มือถือไม่น่ารอด อย่าบ่นถึงเรื่องมือถือเลยครับ แค่คอมก็จะระเบิดละ Argo Resupply Battle Pass โหลด โหลด Battle Pass ด้วยเหรอ นั่นเนี่ยอะไรเนี่ย <laughs> จอดำ stream จอดำสตรีมเมอร์ ยินดีด้วย Level Bundle Pass หนึ่งหนึ่งผ่านแล้ว รับรางวัล นายพังไว้สามสิบเป็นไร โอ้ย This type of item can be กดรีวิวดิ โอ้ย ก็เหมือนเดิมป่ะ เลเวลท้ายอ่ะ เป็นกล่องไหน นี่อะไร Tank Purchase เอายังไม่เสร็จด้วยซ้ำมะเนี่ย ยังมีแบบ ไอตัวอักษรนั่นมันอยู่ไม่มีพื้นหลัง Swamp Pan Profile อ๋อ อันนี้ก็อันเก่านี่หว่า คือมันเอาพื้นหลังของแต่ละอันมาผสมกันก็คือยังไม่เสร็จนั่นเอง ดูไม่ได้ เอาดูไม่ได้ Commander Kai Kai ไม่ไม่โหลดด้วยซ้ำ Meet the Team Profile Background Commander Book of เอ็กซ์ พี นี่เราต้องหา เราต้องหารถที่มันดูแบบ ไม่ค่อยมีอะไรป่ะวะใช่ไหม มันต้องเป็นรถที่ไม่มี B ไม่มี พี บี อาร์ ขอไล่ดูนะ รถที่ไม่ที่ไม่มี พี บี อาร์ แล้วมี พี บี อาร์ มันสวนมันจะมีอะไรบ้าง ทีแปดป่ะ ทีแปดจะเป็นอะไร tier ห้าป่ะ ไม่ใช่ tier สี่หรอ ระบบแรกนี่ควรเพิ่มเลย เฮ้ย นี่ไง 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าว ว้าว อันนี้ว้าว เออ งี้ดิ ทีแปดเปลี่ยนโมเดลว่ะ ชอบเลย โอ้แจ๋ว สวย เอาว่ะ ทีเก้าห้าเปลี่ยนไหม อ่า ทีเก้าห้าเปลี่ยนแล้ว ทีเอสไฟอ่ะ เฮ้ย ทีเอสไฟห้ามาว่ะ โอ้โห แจ๋ว เอ้ย ไอตัวนี้ก็เอาตัวนี้ยัง ยังไม่เสร็จ ดาวน์โหลดสูงไอ้เท่เลยอะ <clears throat> เนี่ย โอ้ แบบนี้ดิ เนี่ย เนี่ย จริงๆ อยากได้นี้ในเซิร์ฟ ในเซิร์ฟหลักเลยอะแจ๋วนะ พูดไปเล่น แต่ดูเหมือนยังสร้างไม่เสร็จ เอ็ม หนึ่งศูนย์สาม มันจะอยู่ในเซต Heavy ไหม <coughs> เซต Heavy <coughs> โอ้ยคอ จริงๆ รูปพวกนี้ก็เป็น พี บี อาร์ หมดแล้วนะ จริงๆ ไอ้รูปพื้นหลัง อี ห้า อ้าว เอ็ม หนึ่งศูนย์สาม ไม่มีภาพว่ะ เฮ้ย ว้าว ภาพไวเฮ้ มาว่ะ ทีเก้าอ่ะ นี่ทีเก้ามาว่ะ เฮ้ย ทำดีก็ทำได้นี่หว่า Dream Team ฮะ อะไรเนี่ย โอ้โห บีด ใช้ได้เลย บีด บีดเยี่ยม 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 Highlander ว่ะ พวกแกพวก Highlander Forget ก็ยังไม่เสร็จ เอ ซี ศูนย์ ที Ocelot เอ ซี ศูนย์ สี่ Rebel Rebel Rebellum ยังไม่เสร็จ สายวิจัยใหม่ อ๋อ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าตาม leak ไปเนี่ย ตาม leak คือบอกสายวิจัยใหม่ของ Wargaming คือสายวิจัยนี้เหรอ โอ้โห ไหน Sherman Heritage นะ เฮ้ย เต่าแนว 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 ใช่เลย เออ เดี๋ยวจะมีคนสงสัยไอ้นั่นอยู่ น่าจะเป็นคำถามแบบ เอาพี่มาหาคำถามเลย และไอ้พลรถเสียงเก่าอ่ะ ยังอยู่ไหม ตอบเลยว่าอยู่นะ ในไฟล์เกมยังมีอยู่ แต่แค่ว่าเขาจะเอามาทำอะไรต่อไม่รู้ ไปขุดมาแล้ว อยู่ใน Discord ส่งให้ดูเมื่อคืนอ่ะ เมื่อ เมื่อคืนอ่ะ ไม่ใช่เมื่อคืนป่าวะ เออ เมื่อคืน น่าจะเมื่อคืนได้ส่งไป อันนั้นคือไฟล์พลรถ ทั้งเท่าที่มีเท่าที่แบบให้ดู อัปเกรด อ๋อ อันนี้อ๋อ อัปเกรดเป็นชิ้นๆได้ แล้วถ้าเกิดอัปเกรดอ่ะ อ่ะ ถ้าถือว่าเอาอัปเกรดหมด อ๋อ ก็ขึ้นเป็น Elite All Upgrade Install ก็คือเสร็จเรียบร้อย ใส่ Consume แล้วก็ใส่ Equipment Style เปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้ อ๋อ เปลี่ยนอย่างนี้เลย กินทรัพยากรเครื่องนะ กินทรัพยากรเครื่องนะ เปลี่ยนใหม่ก็ดี แบบเดิมก็ได้ ไม่มีใครว่าหรอก Common Tank Enrichment ได้ Silver เพิ่มหลังจากการเล่นในโหมดต่างๆ ด้วยรถถังคันนี้ อ๋อ เป็นการเพิ่มเรทเงิน โอเค ไม่ ไม่เกี่ยว ไม่ยุ่ง Hit Point เท่าไหร่ Body เกาะป้อมหนาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดหก จุด ทำไมต้องมีจุด ทำไมไม่ปัดขึ้นปัดลง แปลกใจ Set Upgrade ใช่ไหมเรา โหลดเอา อ๋อ โหลดเอาคือเข้าหน้านี้ โอเค โอเค my boys เออ แต่อย่างแรกต้องอัพมานี่ก่อน อัพ Commander ก่อนปะ ถ้าจะให้ ถ้าจะให้เล่นและดีกว่าชาวบ้านเขาอะ เราควรจะต้องเอาไอ้ Commander ให้ ให้ตันก่อน น่าจะจัด จัดดันแค่นคนเดียวไปเลย ให้ตันไปก่อน เอ้า เออ เอา transfer hub โอเค คือมัน มันจะดูยุ่งยากนิดนึงตอนที่ pay to win อะ คือไอ้ pay to win เนี่ย มันไม่ได้หมายความว่า คือรู้สึกว่าในช่วงแรกจะ pay to win ได้เว้ย ใส่พลรถเฉยๆนะเว้ย แค่พลรถอย่างเดียวอะ แต่วิธีการที่จะขจัด pay to win ออกไปเลยอะ ไอ้ level up อะ ห้ามใช้ทอง จบเลย ห้ามใช้ทองในการอัพเวลพลรถเนี่ย สักประมาณสัก สักสองเดือน จบแล้ว ปัญหานี้จะไม่มีอีกต่อไป Pay to win ไม่มี มึงเล่นพร้อมกู ไอ้ผู้เล่นรวยๆทั้งหลาย <laughs> วิธีการแก้ปัญหาที่ง่ายที่สุดเลยเว้ย โคตร โคตรของโคตรจะง่าย แล้วก็ไปเข้าที่ Command Level Boost ปั๊บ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  Boost เอ็กซ์ พี now โอเค ตอนนี้ก็ reload แบบ โหลดเดือด ซึ่ง Level Boost ก็น่าจะรู้กันแล้วนะว่า มันจะเห็นว่าด้านขวามันจะมีว่าเพิ่มอะไรเท่าไหร่ เนี่ย ก็เออนั่นมันเพิ่มมันมีบอกนะกดเข้าไปดูมันก็บอกแล้วว่าเท่าไหร่ เพิ่มเท่าไหร่ก็ ช่างมันเถอะ แล้วทำไม consume มันต้องมาใช้อันนี้วะเนี่ย โอ้ยยุ่งยาก ยุ่งยากไปหมด Get more steel โอ้โห รู้ว่ากดง่าย แต่แบบทำให้มันสะดวกสบายกว่านี้ไม่ได้ อ๋อ ลูกทอง อ๋อ อ๋อ ก็คือซื้อเพิ่มได้เลยทันที โอเค เออ ค่อย ค่อยง่ายหน่อย ส่วนลายพราง เอา ลายพรางนี้แหละ consume เฮ้ย แล้วเหมือนกันไหม เจาะเกราะเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ไม่ต่างกัน อันนี้น่าจะเหมือนกัน เออ Elite ถ้าเราเปลี่ยนไปใช้ตัวอื่น ใช้ตัวนี้ เฮ้ย ถ้าเป็นตัว auto ถ้าเป็นตัว auto ไอตัวนี้จะใช้คุ้มหรอ Load speed สี่สิบสอง before five second after ability on attack ไม่คุ้ม Rapid Fire ก็ไม่คุ้ม ทำไมตัว auto load ไม่ค่อยมีรถที่เหมาะเท่าไหร่วะ หรือว่าเหมาะคือกัปตัน Increase Accuracy เออ เนี่ย ไอตัวที่เหมาะกับรถ auto ไม่คือกัปตัน ไอ้ดันแคนเหมาะกับนัดเดียว แอนโทนีเหมาะกับนัดเดียว แล้วดันแคนมันเหมาะกับแบบรถที่มันไม่ได้มีอะไรอ่ะ ไม่ได้มีอะไรเยอะ ว่าแต่เลือกอะไรได้ไหม Random มา Server Auto Select สิงคโปร์ฮ่องกงโตเกียว ใช่ แล้วก็ เอ้ย มี Training Room ด้วยเหรอ แต่คงเล่นไม่ได้ อ๋อ ลองดู ว้าว <laughs> Dead Rail Supremacy ไมทีสิบห้า frame rate เอ้ย ก็ ไม่แย่นะ
Hey, this will be a hole-in-one game. I can feel it.
อุ้ยโหแต่ยิงแล้วกระตุกว่ะ เออยิงแล้วกระตุก ปรับได้ไหมปรับกลางเกมได้ไหมได้ <laughs> เกมอะไรปรับกลางเกมได้วะ <laughs> แม้แค่ร้อยยี่ก็พอ โอ้ยกระตุกเอ้ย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  แล้วทำไมปรับทำไมปรับกราฟิกต่ำมันยิ่งกระตุกอะคืออะไรอะ ค้างหมดแล้ว <laughs> โอ้ย โอ้ยตาย ค้างไปแล้วเกมดี เออเราต้องปรับเราต้องปรับ render resolution ลง เมื่อภาพไม่ชัดทุกอย่างจะ render ไม่โอเค แล้วทำไมมันอืม sensitivity ต้องปรับต่ำกว่านี้
Damage inflicted.
อันนี้คือ combinate combinate จะเป็นก่อสีเขียวยิงได้ก่อไม่สีเขียวยิงไม่ได้ แล้วทำไมเป้ามันมัน เป้ามึงบั๊กปะเนี่ย ใช่ไหมบอกทีว่าเป้าบั๊กอยู่
Bloody good strike on their module.
อ่านี่คือ combinate เอ้ยอันนี้โอเคนะ
Damage their module.
ว่า combinate โอเคกว่าปกติว่ะ
Enemy destroyed.
เออคอม combinate รู้สึกโอเคกว่าไอ้ปกติ ว้าย ตูมตูมอ้าวอ้าว อัน งั้น
Close call, but
วุยเสียงระเบิดแม่งแบบ เบิ่มเบิ่ม ไลฟ์แทบระเบิดต่ำปุ๊บดินน้ำมันเลยเออก็ ไม่แย่นะ อย่างน้อยก็ทำไมรถถังมันดำแบบ เห็นเห็นมันดำมะ ตอตะโก <laughs> เฮ้ยระบบถอยที่ไม่ชอบไอ้เปลี่ยนไม่ได้ด้วย
Damage inflicted.
ทำไมเสียงมันเบา
Great strike. I bet another. Piercing strike.
Piercing Strike
Not a hole in one, but a fine job.
เพิ่มเสียงได้บอกว่า อ๋อ นี่เพิ่มได้นะวะ มันควรจะมีให้ลดเสียงเครื่องยนต์ ชัวร์ขอเลยลดเสียงเครื่องยนต์ please น่ารำคาญ
Yeah, a close call,
โอ้ ยตูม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 
but we did it!
ไลฟ์หมุนเลย เอ้ย ใช่เหรอ กลับมาอย่าง ใช่เหรอแย่ละ ตอนแรกไม่เอาเลย ปรับต่ำสุดกระตุก เออ ลืม ลืมเปิด iPad เช็คเลย แล้วเป้าไม่บานเลย เออ นั่นดิ เฮ็ดเมื่อกี้ไลฟ์ค้างเลยอะ โอเค ปรับ ปรับสูงไม่ได้ <laughs> เฮ้คอมกากไง อีร้อย เล่น อีร้อยเหรอ เราสามารถปรับได้ไหม อีร้อย อ่า ปรับได้ นี่ไง อ่า แล้วเราปรับไง เอ๊ะ อ๋อ อ๋อ ให้เลือกซ้ายขวา โอ้ โอ้ย ปั่นจัด โอ้ my god โอ้ เสียงเครื่องยนต์ไม่เหมือนเดิมเลย <laughs> น้ำไอติมก็อร่อยนะ โห มัน แน่ มันก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ เฮ้ย เป้าบั๊กอะเนี่ย <laughs> เป้ายังบั๊กอยู่เลยเนี่ย มันบั๊กหมดแล้วเนี่ย โอ้ ตายแล้ว เป็นเหมือนกันเมื่อกี้เลย หรือนี่หรือ ยู อี ห้า ยู อี ห้า แต่คอมไม่แรงพอมันก็ปรับสูงไม่ได้หรอกนะ ทำใจ
We hit the bastard's module!
เดี๋ยวนะ ถ้าเราปรับตรงนี้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภาพมันต้องแบบอภิมหาชัดเนี่ยวะ กราฟิกจะห่วยแค่ไหนภาพต้องชัดไว้ก่อน โอ้โห แล้วคือตรงนี้ต้องมีไอคอนขึ้นบนหัวเราเองวะ ไม่ชอบเลยวะ
Ho ho! They'll feel that in the morning.
แล้วไอ้ระบบถอยเนี่ยคือเอาออกไปได้ไหม ปิดไม่ได้นะเนี่ย ปิดได้ไหม อยากรู้ไอ้ ไอ้ ไอ้ถอยแล้วภาพมันถอยเนี่ย มันเบียนหัววะ เอ้ยก็ง่ายขึ้นหน่อยอยู่นะเนี่ย อ้าว <laughs> โอ้ย โอ้ย
Aye, don't mind if I do.
เฮ้ย อ้าว ตาย ไม่มีเสียงเวลาล็อกเว้ย
Uh, no damage dealt.
เอ้า เกม เกมดี เกมดี อีสปอร์ต สมแล้วที่เป็น Supremacy
Bugger! Strike them with force! Tough shot! No damage!
No damage มันบางทีเสียงมันก็จะดังก็ดังไปหน่อยนะ เอฟเฟกต์ลดลง
Good shot.
Good shot Engine critical เนี่ย อย่างแรกที่เปลี่ยนเนี่ยคือไอไอ damage ที่บอกเนี่ย มันบางทีถ้ามันสว่างไปมันมองไม่เห็นนะ
Yeah, a close call.
เออ yeah โอ้ย เจาะได้เหมือนเดิม เอ้ย combinate โอเคนะเว้ยแบบเนี้ยโอเคนะเพราะว่ามันเห็นสีชัดเลยอะ คนตาบอดสีก็เล่นได้อะบอกเลย คือมันพอเห็นสีอยู่อะ แต่ตาถ้าตาบอดสีคือต้องตาบอดสีแบบสีไม่ชัดนะ ไม่ใช่ว่าไม่ถ้าบอดสีมันขาวดำก็ เล่นไม่ได้หรอก
Bloody good strike on their module.
เอ้า track broken track broker broken โอ้โหตาแทบบอด ตาแทบบอด เออพอมันปรับมันพอมันปรับไอ้อันนี้รู้สึกไม่ไม่สวยเลยว่ะ ถ้าลองปรับแบบ ultra หมดอะ คอมจะแตกไหม ขอลองดูสักทีหนึ่ง ถ้าถ้าระเบิดแล้วก็ จี จี man เฮ้ยเดี๋ยวนะ แล้วไอ้ชิ้นนั้นหายไปไหนอะ ยุทธภัณฑ์อะ ยุทธภัณฑ์หาย อ้าว หายดิ รางกระสุนอะ ชุดป้องกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กูหายไปไหน <laughs> ชุดป้องกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หายไปไหน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่หายไป ใช่ไหมคุณมิ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของของการกันรางกระสุนนี่คือชี้เป็นชี้ตายนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ชีวิตคุณหาไม่ได้ครับ งานเข้านะฉันแบบนี้ใช่ไหม คนดวงแย่เพราะเรามันอาจจะตัวแตกได้ มือถือมันจะระเบิดเลย นั่นสิ ถ้าเกิดว่ามันถูก ถ้าเกิดว่ามันหมุนเมื่อไหร่ก็ เดี๋ยวขึ้นใหม่ เปิดใช้การหยุดอัตโนมัติปิดกัน เผื่อไร้ระเบิด ถ้าถ้ามันระเบิดแล้วเดี๋ยวแบบจะได้ reconnect ใหม่ได้ ไม่ต้องห่วง ถ้าเกิดมันระเบิดไปแล้ว <coughs> เดี๋ยวขึ้นใหม่ รอแป๊บหนึ่ง ห้านาทีเดี๋ยวเดี๋ยวมาใหม่ <laughs> โหลดโหลด กำลังทำงาน เอาเจอกันด้วยไหนวะอ้า เกมระเบิด <laughs> ก็นั่นแหละสมก็เป็น test ไง ก็ไม่ได้อะไรอะถ้าบอกเป็น test แบบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว ระบบระบบภายในถือว่าเล่นได้ก็โอเค อย่างนี้ยินดีนะ ยินยินดี อันนี้แบบไม่ได้อะไรนะ แต่ว่ายินดีอยู่ แล้วทำไมกีสิบห้ามัน dispersion มันอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ห้า วะ เกิดอะไรขึ้น แล้ว stat นี่เปลี่ยนแบบ เปลี่ยนแบบสุดเร็วมากอะ dispersion ร้อย ร้อยเมตรทำไมอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ วะ มันจะมันกว้างขนาดนั้นนะ ปกติกีสิบห้าเป็นงี้เหรอ รู้สึกว่าไม่ไม่ไม่เคยเล่นกีสิบห้านะมั้ง ปุ่มลับ โอ้ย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 ตื้อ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  เกม ตื้อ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 เปิดแดนแล้วเริ่มใหม่เลย ว่าแล้วเจอบั๊กเนี่ย บั๊กกับแมน เข้าเกมใหม่ คิดว่าอัปเดตใหม่โอเคไหมครับ สำหรับ Ultra Test Ultra Test ตัวแรกเบสมันไม่ใช่ตัวแรกหรอก ถ้ามันถ้าเป็นคนอื่นคง ถ้าเป็น ซี ซี คงไม่ใช่ตัวแรก แต่สำหรับคนที่ไม่ได้เป็น ซี ซี แล้วก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรเลย ต้องบอกว่าดีครับ ดีกว่าที่คิด เพราะว่าที่คิดมาก็อย่างแรกก็คือ อย่างแรกคือเซิร์ฟบนต้องเข้าไม่ได้เลย สักประมาณสามชั่วโมง แต่นี่คือเข้าได้ภายใน
Zero hour, crew.
ชั่วโมงเดียวปะ
Let's go.
เพราะว่าจริงๆเวลาเปิดเซิร์ฟมันคือทุ่มครึ่ง แต่เล่นได้ประมาณจริงๆก็เกือบสองทุ่ม ไม่ถึงด้วยซ้ำ ประมาณทุ่มสี่สิบ ทุ่มห้าสิบ ก็เล่นได้แล้ว หมายความว่ามันเล่นได้ใกล้เคียงกับที่มันบอกเอาไว้ ก็ไม่ได้บ่นอะไรแล้วกัน เพราะมันเข้าได้อะ ถ้ามันเข้าได้มันก็โอเคแล้วไง อย่างแรก ส่วนเรื่องภาพก็ขึ้นอยู่กับคอมแล้วว่าคอมแรงแค่ไหน ก็ไม่ว่ากัน คอมไม่ได้แรง แต่ปรับแค่นี้ก็โอเคอยู่เนี่ย ก็ไม่ว่าภาพสวย แม้ว่าจะปรับกราฟิกไม่ได้สูงมาก แต่ภาพก็ยังสวยอยู่ ก็ไม่ว่ากัน ก็โอเค
Module hit.
อ่า แต่ส่วนเรื่องเสียงพากย์ เสียงปืน เสียง engine พวกนี้ ก็อยากให้ปรับอยู่ ปรับได้ก็ดี แต่เพราะว่าไม่ปรับก็ไม่เป็นไร แต่ขออย่างหนึ่งคือ เอาระบบลง mod ให้ด้วย แค่นั้นเองจะดีมาก
Track needs repairs. Loader's injured and slowed.
นี่เรา แต่เห็นเขาบอกว่าระบบ mod ยังไม่รองรับ อืม ไปอ่านมาแล้ว เขาบอกว่ายังไม่รองรับ ก็คงต้องรอต่อไปว่าจะเอาเข้ามาไหม แต่ที่สำคัญคือทำไมมันมี หก วี หก วะ ทำไมไม่ใช่ เจ็ด วี เจ็ด
Bloody good strike on their module.
ว้าว damage หิมะบนหลังคาพอๆกับ ดับเบิลยู ที หนึ่งร้อย พี ซี อันนั้นมันก็เวอร์ไป อยู่ๆก็มา black market แบบ black market แบบนอกกฎหมาย เอา เอารอด้วยนะ ของเจสัน สเตแทม คืออะไร ฟินิก แบบงงเลย
Enemy module damaged. Track's in bad shape.
อื้อหือ แค่นี้ก็โอเคแล้วนะเนี่ย ก็เหมือนเล่นปกติแหละร้อยร้อยเฟรมร้อยยี่สิบเฟรม ปกติละเล่นได้ สบาย เดี๋ยวก็ save ตั้งค่านี้ไว้ แล้วก็ พอมันอัพจริงๆ ก็ลองปรับแบบนี้ดูแล้วว่าจะลื่นขึ้นไหม
We hit that bastard's module!
แต่โอเคตั้งแต่มันปรับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฟรมได้นะ ตอนแรกคิดว่าจะต้องให้ด่าแล้วนะเว้ยว่า เกมบ้าอะไรไม่มีให้ปรับ frame rate แบบ แทบจะ unlimit อะ เกือบด่าแล้ว ปรับได้ตั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบ โอเค พอใจ จอ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์อะ ถ้าปรับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เอฟ พี เอส ก็โอเค ส่วนที่เหลือมันก็ไปอัพคอมเอา จอเท่าไหร่ก็ detect เท่านั้นก็โอเคไม่แย่ ได้อยู่รับได้
Track damage.
นี่ไงกู
The brakes were ditched. Got 'em! Never tell me the odds!
ไอ้สี่ศูนย์ห้าสี่ศูนย์ห้าต้องลองเนี่ย โอเคเหมือนเดิม อันนี้เริ่มหมดแล้ว steel เริ่มหมดแล้ว ซื้อ steel เพิ่มก่อน มีให้ซื้อแบบ เบิ่มเบิ่มไหม นี่ไงหนึ่งพันห้าร้อยหนึ่งหมื่นห้าร้อย steel ห้าหมื่นเครดิต ซื้อซื้อเยอะซื้อเยอะไปกันซื้อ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  ฮ่าเพียบ มีของไว้ตุนคลังละ อ่าฮะ โอ้ตั้งแสนหนึ่งใช้ได้ไม่หมดไม่สิ้นเลยล่ะ ใช้ได้จนกว่าจะแบบจะปิดเซิร์ฟ beta เลย ซ่อมใหญ่ ซ่อม ซ่อมใหญ่ เออ เอ้ย ซ่อมใหญ่ <laughs> ค้างค้าง อ่าโอ้ย โอ้ แย่แล้ว ถ้า ถ้าเป็นแบบนี้ไม่มีการ เอช อี ดิ <laughs> ไม่ ไม่ การ เอช อี อยู่ไหน สภาอะไรน่ะ โอเคแยกย้าย เจอกันใหม่พรุ่งนี้ ถ้าพรุ่งนี้เข้าห้อง test ได้ เรามาตีลังกาดีกว่า ถ้ามันทำได้นะ ไปละ